สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาทดสอบ เครื่อง OTTO ราคา 689 บาทมั้ง ตัวนี้จะเป็น กระจกนะ แต่ข้างบนเป็นพลาสติก ซึ่งผมให้ดูกล่องไปคราวที่แล้วนะ ก็เพื่อการบดของแห้งโดยเฉพาะ แล้วก็เอาไปปั่นเป็นพวก ครีมสลัดได้นะ เขาก็แถมตัว เนี่ยยางกันลื่นกันกระดกอะไรเงี้ยให้ด้วย คราวนี้เรามาลองดูกันเลยว่ามันใช้ได้ไหม อยู่ไหนอะเนี่ย เสร็จซี่สิลูก อ้าวอยู่ไหนอะ ลงล็อกละ เดี๋ยวนะครับ จะใส่เยอะไปนะเต็มหม้อเลย นี่ขนาดมัน1 ลิตรนะครับ ก็ปั่นได้ละเอียดระดับหนึ่งนะครับพอใช้ได้ แต่ถ้าใส่น้ำน่าจะดีกว่านี้นะผมลองใส่น้ำนิดนึงดีกว่า อันนี้ครับดูสภาพแล้วก็ ต้องใส่น้ำลงไปนิดนึงอะนะจะใส่เกือบหมดก็ได้ ดูแล้วก็โอเคครับถ้าใส่น้ำเข้าไปแล้ว จุ1 ลิตรนี่ใส่สัก3 ใน 4แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะ ละเอียดอยู่แต่ว่าถ้าไม่ใส่น้ำเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่น้ำเลยมันจะไม่ละเอียดเลยใช้ไม่ค่อยได้นะ ก็ต้องอย่างไงก็ต้องใส่น้ำอยู่ดีครับ สรุปว่าใส่ประมาณอันนี้ขนาดจุ1 ลิตรนะใส่ประมาณ 3.4 ของนะแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยสักนิดนึงประมาณนี้ ก็จะทำให้ปั่นได้ง่ายครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่เลยก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ สวัสดีครับ